ไอ้ตาแถวกันนะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่งเข้านะ
ไปต้องต้องจุ่มกันนะ
มันยามได้ไรมันยาม
เต้มันเต้นบ้านของไอ้เต้มันเต้นบ้านเดียวเอาทำไม
เออ
เต้เจ็บเจ็บเจ็บกันเนี่ยเต้ ไปเจ็บกันเนี่ยมันจะเจ็บกันเนี่ยมันเจ็บกันเนี่ย เต้จะเจ็บเพื่อนมันจะปากกันเนี่ยปากแต่ตาง
ยำได้เฮ้ย
ทำไมทำไม ไปช่วยเชิญรับก็ได้อีกนะเว้ย เต้มาจัดเอามาเจ็บเนี่ยเจ็บกันเนี่ย โอเค ไปไปจับเป็นคนมาช่วยมัน
โอ้
แม่ทำไมเงินมาม่า แม่แม่ทำไมมาม่า
รอรอหน่อยครับนะ
ตามเนี่ยไปกันเดินไปที่หอย
โอ้เจ้าบ่าวสมบัติแล้วอ่ะ โอ้เจ้าสาวเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าบ่าว
สเปิร์มผิดปกติ
เออเราเจ้ามามาโอ้ย
<laughs>
สิ่งที่ทำก็ขอให้คิดนิดคิดหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกัน อ่าอย่าคิดว่าอ่าเรื่องที่เราเป็นคู่ครอง อย่าคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องที่ว่าเป็นพยานอ่าทั้งหมู่บ้านทั้งผู้ใหญ่กำนัน
เจ๊เพื่อนจะบ่าวคลากอด
ให้ความร่วมมือ ต่อไปเป็นลูกบาล
ใครนอกก็เพื่อนเจ้าสาว ใครนอกเพื่อนเจ้าสาวปู้ใดก็ปู้ใด
โบราณมามา
เพื่อนเจ้าสาวลาก็จีบไหน
แน่โยตุเพาะตึกกระทบเด้อ
เตโยโยตึกกระทบโยอะไรกระท่อมหมกเวนในอ้อยพังก็ได้
จ้องกับเป็นเดี๋ยวบ้านจ้องกับบ้านเป็น
โอ้ยแต่นี่โอ้ยตาเราอยู่ติดน้ำเขาโอ้ยนี่ จำได้อยู่
มันมันจ้องไงมันมันจ้องไง เอาสั่งอีโต้
สู้เวียนสู้เวียนเรื่องนี้ เวียนเล่นเกมไม่ข้างเวียน
เตี้ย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 
ชอบเล่นเกมอีกชอบเล่น
จ้องจ้องจ้องจ่าบาน
ชอบเล่นเกม
ตามมันจ้องมัน นะ สัญญา อะไรกัน
จำได้ไหม
แต่กี่มือสั้น
อันนี้เพื่อนจะเบา
พิจารณา
อายุเนาะ
เพื่อนจะเบาอยู่ต้องมารวยเลย
พิจารณาเลย
ใครนอกก็เพื่อนเจ้าสาวพังได้
ผมเป็นเพื่อนจะสาวนี่ ชิบหายเลยว่ะ
เออ
เออ เอา
วันนี้มีพระอาทิตย์สองดวง
ให้บาทพอ
พระอาทิตย์อะไรหลายดวงแท้ แต่ไม่น่ามันถึงร้อน โอ้เมื่อไหร่จะถึงคู่บ้างนี่ เออ พระอาทิตย์สองดวง
แกไม่นอนหรอ
เต็มบ้านให้มีหลานเต็มเมือง
ปีนี้เจ็บวางจบแล้วไหม
เอาสักโหลหนึ่งเลยอย่างน้อยไม่พอใช้
จับจับ มัดมัดเลยเฮ้ยมัด
แอบผูกแล้วยี่สิบบาทเลยนะ
เพื่อนเจ้าบ่าวบอกแล้ว
เพื่อนจะมาผูกแล้วร้อยหนึ่งจะมาไว้ยี่สิบบาท
แน่นอนเลย บ้านจะเด้อพยานได้ ดังแถวพยานได้
อันนี้อันนี้เพื่อนจะสาวไม่ได้ผูกเอาไปเลย
นี่ของเจเพชรเติมมา ต้องมีไหมร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมีไหมแบงค์แบงค์แบงค์ร้อย
มึง ไรไอ้ผูกเพื่อนจะมาเอาเอง
เพื่อนจะบ่าวเนาะแต่ผูกแล้วถ่ายแต่หนังเกรงไปไง
โอ้
ถ่ายจะบองพอ
ไอ้เจ๊ต้องหากล้องนะจ๊ะ ยังไม่ถ่ายเหรอก๊อฟ
อากาศมันร้อน
เดี๋ยวมันจะจำไม่ได้นะเจ้าบ่าวนะ พ่อเจ้าบ่าวจำไม่ได้
เอาเลย
โอ้อันนี้ผมเตอร์ยกผมเตอร์
เองยืดบอก
มันโหมันมาเป็นโหน เราเราตรงได้นกในนี้โห บ้านโห ยอมแก
ก็กราบ เรียน ท่าน ชวานสุขตาม ผู้ใหญ่บ้านยางขามเฒ่าหมู่ที่แปด ท่านผู้นำชุมชน ท่านผู้มีเกียรติ